อืม
มันมีเรื่องหนึ่งเล่าได้ไหมครับ
ดาวเล่าเลยเล่า
ได้
เล่า
เลย
เล่าเลยเล่าเลยอ่ะ
เอาได้
พี่อยากฟังพี่อยากฟัง
ขอมาอยากรู้อืมเพราะมันคมชัดลึกไงเออ
แต่ แต่แต่มันจะเขินๆหน่อยนะอันนี้อัน
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
นี้ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลยคือมันอยู่ในห้องเรียน
เออ เออ
เอ่อ acting ครับ
อ่า
ครับ
แล้วมันเป็นเป็นการจูนกันเนาะแบบว่าเราต้องมองหน้ากันจ้องกัน
เออ
อืม
แล้วก็ใกล้กันมาก
อ่า อ่ะฮะ
เออ
ๆแล้วก็ ครูบอกว่าถ้ารู้สึกอะไรอ่ะ อย่าไปขัดมัน
อืม
ให้ให้ให้ทำเลย
เออ
อืม
แล้วซึ่งหน้าเราใกล้กันมากครับ
วู้ฮู้ยังไงยังไง
เออ
แล้ว
ยังไง
อันนี้พูดได้เลยนะ
ฉากนั้นคือเกิดอะไรขึ้น
พูด
เอาเดี๋ยวแล้วเล่าก่อนว่ามันเป็นเวิร์ก
เริ่มเลยนะ
โอ
ช็อป้มัน
ย
อุ้ยตื่นเต้นเลยมันเป็นเวิร์กช็อปที่แบบว่าทำให้เรารู้ใจกันครับเป็นแบบว่าให้เราจ้องตากันแล้วก็
เออ อ่า
อืม
ถ้าอีกฝ่ายคิดอะไรออกมาก็ให้พูดออกมาเลยครับ
อืม
อืม
จ้องตาก็แล้วไม่ใช่
ใช้แบบ eye contact อย่างเงี้ยเนาะ
คนละเพลงกันเออเอออืม
ใช่
อ่า
ใช่แล้วพอจุดพีคมันอยู่ตรงนี้คือ
เออ
โออะคิดในใจว่า จะจูบนะ
เออ
เออ
เอาสิ
จริงปะเนี่ย
เอาสิ
จริงเออแล้วเขาอะอยู่ดีเขาก็พูดออกมาว่า แบบ อย่าพึ่งแต่เราอะคิดอยู่ในหัว
อุ้ย คิดอ๋อคิดอยู่ในใจ
เออ
เราเราไม่ได้พูดออกมา
เออ
เขาเขารู้ได้ยังไง
ใช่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 
เออ
อะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เออมั่นใจแล้วว่าเราน่าจะจูนกันติดแล้วแหละถ้ารู้กัน
อืม เออ
เออ
ถ้ารู้กันขนาดเนี้ย
เฮ้ยแบบใช้สายตาสื่อสารไงเธอ
เออ คือปลดล็อก
ใช่
เออ
ใช้ eye contact กันนี่คือมันบทบาทหนึ่งที่เราต้องเรียนเพื่อจะไปนำไปแสดง
เออ
ใช
เออ
อย่างน่
ครับ
ี้
แล้วพอซีรีส์ออกมาปุ๊บแล้วทุกอย่างทุกอย่างคลายหมดแล้วแล้ว feedback เป็นแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างเออ
โอ้ เป็นไง feedback
รู้สึกอยากดีใช่ดีมาก
ดีดีมาก เพราะว่ามันขึ้นเทรนด์ Twitter ทุกแบบ
อืม
อืม
ทุกทุก อี พี เลยแล้ว
อืม
ใช่
มีมากสุดขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งด้วย
อืม
เออ
ใช่
ก็คือ
ก็แบบอยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณชาวโอโซนทุกคนครับ
อ่ะ
ชาว
ที่
เออ
ที่คอย
โอโซน
ชาวโอโซน
สนับสนุนเราตลอดตลอดครับผม
เออ
เออนี่
พอเราเล่นด้วยกันแล้วเนี่ยพี่อยากจะรู้ว่าในกองละครหรืออะไรเงี้ยมีแบบการแกล้งแอลเอิญหรือว่าแบบมีใครโป๊ะโป๊ะโก๊ะโก๊ะกันบ้างไหม
อืม
โอ้
เออ
อ๋อ
โห
มีปอบกันมากกว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
ทำไมอะปอบทำไม
<laughs> ก็เราเราอินไงเราเล่นบท
เออ เออ
คือคือเรื่องบทเพื่อบทเพลงใน part ของโอไตครับมันจะเป็น
อืม
part ที่แบบมีดราม่าเข้ามา
อืม
อืม
ค่อนข้างเยอะครับ
อืม
อืม
ทำให้แบบ อารมณ์เราก็เลยแบบ
อืม
แบบว่ามันยังติด
ไป
อ๋อ
อยู่ฮะ
กับตัว
มันยังติด
ใช่ใช่
ใช่
อยู่กับในตัว
ละครใช่ไหม
ใช่ครับ
ละคร
อืม
พอ cut เงี้ยมันมันมีฉากหนึ่งโอแบบ sad มาก sad จัด
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
แล้วแบบพอเขา cut ปั๊บโอรีบหนีไปเลยแบบออกจากกองแล้วก็เดินไป
ออกจากกอง
อ่า
แอบร้องไห้
เออ
นี่แล้วเขาก็เขาตามมา
ไม่ปอบเอ้ยคุณ
แบบอยู่ดีก็ รู้ได้ไงไม่รู้แบบเราเราแอบมาคนเดียวนะเราไม่มองใครเลยแล้วเราก็รีบ
เออ อืมอืม
เออ
รีบเดินเข้าไป เขาตามมา
เออเขาบอกว่าไง
เขาเขาบอกไม่เป็นไรแล้วเขาก็โอบเรา
อื
โอ้เราอ่ะ
ม
อุ้ย
เธอ ไม่ไม่ดูแล้วซีรีส์เนี่ยดูคู่จิ้นดีกว่า
ดูน้องดีกว่าเออดูตรงนี้ดีกว่านะ
เออ